โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ไปหาเพชรมาได้อีกสามร้อยเพชรนะครับ อ่า ไอ ดี นี้ผมก็ยังไม่ได้เลยนะ สำหรับตัวละครใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกบดำกันนะว่ากบดำมีกี่ตัว อ่า สิบห้าตัวก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าได้มาปุ๊บก็น่าจะหาหาเก็บนิดเก็บหน่อยก็น่าจะได้อยู่นะครับ อีกห้าตัวมันน่าจะหาไม่ยากนะ แต่ที่หายากเลย <laughs> แต่ที่หายากเลยก็คือตัวละครครับ นี่ ผมอยากได้อินุยาชะด้วยนะครับ อ่า อยากได้เป็นโทวะนะครับ อ่า แฝดพี่กับแฝด แฝดพี่กับแฝดน้อง อ่า อยากได้อยู่สองตัวนะครับ อ่า ตัวสุดท้ายนะ เดี๋ยวจะยกเลิกเป็น ยกเลิกสุ่มครั้งที่เจ็ดนะครับ เห็น เห็นเขาแบบในกลุ่มนะ เดี๋ยวลองมา ลองมาทำกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย อ่า อ่า นะครับ จัดไป สามร้อยรูบี้สุดท้ายของเรา ไอ ดี นี้ก็สายฟรีหมดเลยนะครับ ก็เล่นมา ไม่ ไม่เคยสุ่มได้โคลาโบยนะ ไอ ดี นี้ <laughs> มงครับ หุย ตัวนี้เป็นตัวที่โหดนะ โหดในเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ไม่โหดแล้ว โอ้ พี่โก้ จบแล้วครับ <laughs> ไม่น่ามีหวังนะ อุ้ย ไม่ออกเลยครับ <laughs> โอ้ย ไอ ดี นี้ก็เกลืออีกแล้ว เกลือโคลาโบนะครับ ไม่ได้ ไม่ออก ไม่ออกเลยครับผม โอ้โห ดูดิ ทุกคนดูผม ผมไม่ได้ตัวโคลาโบเลยนะ สำหรับ ไอ ดี ไอ ดี นี้ไม่มีตัวโคลาโบสักตัว มีแต่ตัว ตัวฟรีนะครับ อ่า ผมจะพาไป พี พี นะ สำหรับ อ่า ไอ ดี ไอ ดี ตัวบินนะครับ แบบเป็นกบบินนะ เราจะเลือกตัวที่แบบ ตัวที่เขาไม่มีตัวกันบินนะ อ่า สำหรับตัวทีมนี้ก็จะเป็นมูลธนูธาตุไฟนะครับ เราก็สามารถที่จะสู้ได้อยู่ เพราะว่ามันเป็นธาตุไฟเนาะ เราเป็นธาตุน้ำตัวบิน เราก็จะ เขาก็จะตีเราไม่ค่อยตายนะครับ เราก็มีอยู่สองตัวนี่ เห็นไหม เห็นไหม เขาตีเราไม่ค่อยร่วงนะ ถ้าเป็นผีจีนหรือมูล มูลอวกาศนี่เราแตกไวนะครับ อ่า ดูดิ เรา เราไม่เน้นนะภาคพื้นเราก็เน้นอยู่ ถึกอยู่นิดนึงนะครับ แต่เราจะเน้นเลยก็คือตัวบินนะครับ ที่สำคัญภาคพื้นเราต้องยืนให้ได้ด้วยนะ ถ้าเรายืนไม่ได้ก็คือ โอ้ ตัวบินไม่มีความหมายครับ โห แล้วผมอัดคลิปทีไรเน็ตผมเป็นอะไรไม่รู้ครับ โอ้ย ผมละงงใจจริงๆเลย โอ้ ดูดิครับ หมุน หมุน โหเน็ตผมเป็นอะไรเนี่ยโอ้ โอเคโอเคมาแล้วครับได้อีกสองรอบนะ อ่าเราสแกนก่อนนะอ่าทีมนี้ไม่มีอุ้ยแซลลี่หมากลุก อันนี้ไม่ไหวนะครับมันมันเป็นตัวที่ผลักเรานะ อ่าทีมนี้ผมว่าภาคพื้นผมน่าจะยืนไม่ดีนะน่าจะยืนไม่ได้นะครับเพราะว่ามีชินจังนะ อ่าผีจีนนี่ก็ต้องผ่านก่อนนะครับ <coughs> ไอ ดี นี้ผมสามารถไปจบถึงเพชรเพชรสามได้นะครับถ้าผมเล่นจริงๆนะแต่ผมมีหลาย ไอ ดี นะผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่น อ่านี่ครับ ทีมเขาก็มีตัวบินสองตัวเหมือนกันเราก็มีสองตัวเหมือนกันเรามาแข่งกันมาว่าเรา ว่าใครเนี่ยจะตีป้อมแตกก่อนนะอ่าคูลาโบ ไฟฟอร์เหรอ มีทั้งเบนิมารุกับอ่า ตัวธาตุน้ำของเขานะอ๋อนี่ไงโอ้ลีโอนาร์ดเขาบินไวกว่าเรานะครับ เขาตีตีเราตีเราทีเข้าทีละห้าห้าเปอร์นะครับ อุ้ย ทำไมเขาตีเราแรงจังอะ เรามาลุ้นกันครับอ้าวเราเราเริ่มสร้างกลุ่มได้แล้วนะครับนี่เริ่มโยนโทรโทรศัพท์มือถือนะ <laughs> โยนทีป้อมแหกนะครับนี่มันจบไปนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งแถวลีกล่างๆนี้นะมันมันเป็นป้อมเขาแบบอัพไม่ค่อยเต็มไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะป้อมมันยังไม่ถึงนะ เป็นเลเวลต้นๆนะครับ เอาสแกนก่อนนะอ่ามีตัวกันบินแชลลี่หมักลุกอันนี้ผ่านก่อนครับ ทีมนี้โอ้แม็กเลยไม่ไหวครับ อ่าผ่านก่อนผ่านก่อน โอ้ยมูนมูนไอซักกี้ มือระดับมือโปรเลย โอ้ผีจินแม็กไม่ได้ครับไม่ได้ครับต้องต้องค่อยๆใจเย็นๆนะถ้าเราจะเล่นแบบนี้นะครับเล่นแบบสายเกรียนนะ <laughs> ทีมนี้ก็มีตัวบินอยู่หนึ่งตัวนะครับเป็นตัวสำหรับหมีบินนะคือบราวน์นั่นเอง อ่าบราวน์นี่จะตีป้อมช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นสายพลังนะมันจะตีป้อมได้ไม่ไว ไม่ไวเท่ากับสายความว่องไวนะครับสายว่องไวจะตีป้อมดีกว่า สายพลังมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือจะถึกนะครับ เฮ้ยภาคพื้นเราไม่ไหวปะเนี่ย เฮ้ยยืนให้สู้ยืนให้สู้อ่า ผม เฮ้ยไหวไหมเนี่ย อ๋อเดี๋ยวขอแช่น้ำแข็งก่อนนะครับเดี๋ยวผมภาคพื้นผมยืนไม่มันยืนไม่ไหวครับ อ่านี่ไง ชนะครับ โอเคครับเทคนิคอันนี้ก็ง่ายๆนะครับใครมีตัวบินสองตัวก็สามารถนำมาใช้ได้ครับ ผมก็เป็นเป็นตัวที่แบกทีมเลยนะครับสำหรับกบบินนะ ไอดีนี้ก็สุ่มไม่ได้ตัวตัวดีเลยนะครับ ก็พยายามเล่นต่อไปครับ ถึงแม้ว่าจะสุ่มได้แต่เกลือนะ โอเคเดี๋ยวผมก็ว่าจะต้องเปลี่ยนเกียร์ละ ชิ้นสุดท้ายเป็น เป็นอ่าอะไรเนี่ย นาฬิกานะครับ อ่าโอเค วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสุ่ม ถ้าไม่รีบร้อนก็รอเพิ่มโอกาสคู่เทพนะครับ อ่า ผมก็ใจร้อนผมก็จัดไปก่อนนะ อ่า วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ